คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก 45 OVER ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ ผลงานของเมื่อคืนเนี่ยก็กราบขออภัยด้วยนะครับ คือเจ้าบ้านเนี่ยเล่นแบบทุเรศมากๆ ก็ คลิป VIP วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิป VIP ประจำวันที่ 3 เดือน 10 นะครับ 64 คนที่จะได้ดูคลิปนี้นะสำหรับคนที่เป็นกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนี้ดีแบบนี้เนี่ยก็ S45 ได้เลยนะครับ SOVER 45 ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทางเราก็มีแพลตฟอร์มใหม่นะ พวกเกี่ยวทัศนะรายวันเนี่ยVIP ทั้งหมด 5 ตัวเนี่ยก็เช่น 1 2 3 แล้วก็ผลงานพี่เสืออีก 1 2 3 นะ อันดับนะ 5 ตัวนะครับ ทัศนะรายวันก็สั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับ SOVER 168 นะครับ SOVER 168 ที่เดียวเท่านั้นครับ ก็วันนี้ผมขอไปฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์นะ ดิวิชั่น 1เตะเวลา 1 ทุ่ม 15 เนี่ยคู่ระหว่างอารัวเนี่ยเปิดบ้านรับการเยือน SC เคียสเนี่ยซึ่งบอลคู่นี้เนี่ยมันมีราคาที่มันแปลกๆอยู่หลายอย่างนะ ก็อารัวเนี่ยก็แข่งไป 8 นัดก็ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 15 ลูกเสีย 14 ลูก เก็บแต้มได้ 14 แต้มรั้งอันดับที่ 3 นะครับ ส่วน SC เคียสเนี่ย แข่งไปทั้งหมด 8 นัดก็ไม่ชนะใครเลยนะ เสมอ 1 แพ้ 7 ยิงได้ 5 แล้วก็เสียถึง 24 สถิติของอารัวเนี่ยเวลาเฝ้ารังเนี่ยของปีนี้เนี่ยเล่นในบ้านทั้งหมด 4 นัดนะ เฝ้ารังเนี่ยก็ชนะ 3 แพ้ 1 กดคู่แข่งได้ถึง 10 ประตูเลยนะ แล้วก็เสียถึง 5 ประตู ส่วน SC เคียสเนี่ยออกไปเยือนของปีนี้นะทั้งหมด 4 นัดนะ ก็ไม่ชนะใครเลยเหมือนกันก็เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงคู่แข่งได้แค่ 2 ประตูเองแล้วก็เสียถึง 14 ประตูเลยนะ เวลาออกไปเยือนของ SC เคียสเนี่ยซึ่งสถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยรับประกันเลยว่ามี 2 ประตูให้เห็นเยอะมากๆ และมันมีอยู่ปีนึงเมื่อปี 2021 เนี่ยของเดือน2ไอ้วันที่ 6 เดือน 2 เนี่ยจบเสมอ 0-0 ตอนนั้นเนี่ยอารัวไปเยือน SC เคียสนะแบกราคาเลทแค่ครึ่งลูก แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลทราคาลูกควบ 1 ลูกหรือปปเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะสลับกันแพ้นะแต่ว่าสถิติเวลาอารัวเล่นในบ้านเวลาเจอเคียสเนี่ย6 นัดหลังสุดเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2021 เนี่ย อารัวเอาชนะไปแค่ 3 ครั้งนะแล้วก็อารัวเสมอ 3 ครั้ง ก็เรทราคาที่เสมอเนี่ยมันจะเป็นเรทราคาของลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งลูกนะแต่เรทราคาวันนี้เนี่ยมันมาแปลกมากเลยจากราคาที่แบบ 1 ลูกแล้วก็ครึ่งครบลูกคือราคามันไหลแบบชนิดแบบว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างสำหรับคู่นี้นะส่วนอารัวเนี่ย ผลงานปีนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคจนไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะแต่ว่า SC เคียสเนี่ยผลงานปีนี้เนี่ยถือว่าแย่มากๆแย่จริงๆคือหลังบ้านน่าจะมีปัญหามากๆเลยนะราคาวันนี้เนี่ยก็ ให้อารัวเนี่ย มาต่อ SC เคียสนะครึ่งครบลูกก่อนจ่าย 0.68 เลยนะคือราคาเนี่ยราคาแรกเริ่มเนี่ยจ่าย 0.68 ให้ลองน้ำล้นๆเลยแล้วก็มันเป็นขยับมา1ลูก1ลูกขยับไป1ลูกจ่าย 0.58 ซึ่งมันจ่ายแห้งมาก ซึ่งพอขยับมา1ลูกเนี่ยให้ลองเนี่ยก็อยู่ที่ 1.35 เลยซึ่งบอลคู่นี้นี่คือราคาเปิดตั้งต้นนะส่วนราคาพูเนี่ยราคาพูตั้งต้นเนี่ยก็ ให้อารัวเนี่ยชนะแต่ราคาแรกแหละให้พูอารัวชนะ 1.50 พูเสมอ 4.20 แล้วก็พูเอสซีเคียสเนี่ยอยู่ที่ 5.25 นะนี่คือราคาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยราคาแรกเนี่ยตั้งต้นเนี่ยคือสนับสนุนเจ้าบ้านทิศทางสนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นราคาเจ้าบ้านชนะราคาพูเสมอราคาหลังบ้านชนะแทบที่จะแบบเป็นโอกาส SC เคียสเลยแต่เราอย่าลืมไปว่านะครับราคาแรกเริ่มเนี่ย จากครึ่งงบลูกแล้วจ่ายน้ำอย่างนี้ ซึ่งผมก็ยังมองว่า SC เคียสเนี่ยสู้แหละแต่ว่าคงจะสู้อารัวไม่ได้และราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ปรับให้อารัวไปต่อลูกครึ่งเลยนะจ่าย 0.80 ให้ลองน้ำล้นเลยและราคาสูงต่ำเนี่ยราคาแรกเริ่มเนี่ยจาก3ลูกเนี่ยจ่าย 0.90 ให้ลอง 0.90 และราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ให้นิ่งอยู่ที่3ลูกเลยแต่ขยับน้ำลงมาให้สูง 0.75 ให้ลองน้ำล้นเลยส่วนราคาพูเนี่ยของบอลที่ต่อ 1.5 และให้พูชนะของอารัว 1.29 เนี่ยก็อยู่ในเรทของบอลหน้าบอลต่อที่จะชนะได้นะแล้วก็พูเสมอไป 5.50 และปัจจุบันเนี่ยให้พูหลังบ้าน SC เคียสเนี่ยขยับไป 11.00 ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบจากราคาเปิดกับราคาตั้งต้นเลยนะราคาตั้งต้นกับราคาปัจจุบันเนี่ยแทบจะปิดโอกาสของ SC เคียสเลยนะผมบอกเลยราคาอย่างนี้เนี่ย แล้ว ทุกครั้งสถิติของอารัวเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ย5นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะคือเฉลี่ยยิงคู่แข่งเนี่ยนัดละ2ลูกเลยนะแล้วก็เสียให้ประตูคู่แข่งเนี่ย 1.6 ประตูก็เฉลี่ยนัดละลูกส่วนหลังบ้าน SC เคียสเนี่ยเวลาออกไปเยือนเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยก็เฉลี่ยยิงคู่แข่งได้1ลูกเสียถึง15ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยนัดแต่ละนัดของ SC เคียสเนี่ยเสียให้ประตูคู่แข่งเนี่ย 3.0 ลูกเลยนะคือ SC เคียสเนี่ยน่าจะมีปัญหานะซึ่งผมมองว่า อารัวเนี่ยเป็นทีมที่ใหญ่นะสำหรับดิบสวิตเนี่ยเมื่อปีก่อนเนี่ยถือดีมากแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ถือว่ายังทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่มันโอเคนะครับส่วนราคาสกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ยวันนี้เปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะจ่าย 0.80 ให้ลอง 1.00 เลยนะครับส่วนครึ่งแรกเนี่ยมีอารัวเนี่ยมาแบกราคาให้ได้แคบครึ่งควบลูกเลยนะจ่ายน้ำเต็มเลยแล้วก็ให้ลอง 0.82 ซึ่งผมมองว่าเรทราคาครึ่งแรก ที่แบกราคาแบบนี้เนี่ยกับเรทอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าคู่นี้เนี่ยอารัวน่าจะยิง SC เคสได้นะครับต่ำๆนะมี2ประตูให้เห็นนะผมมองว่าอารัวน่าจะไม่พลาดสำหรับนัดนี้น่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับก็วันนี้ผมขอไปฟุตบอลสวิตแล้วกันนะครับอารัวเปิดบ้านรับการมาเยือนของ SC เคสแต่เวลา 1 ทุ่ม 15 นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจแบบทัศนะแบบรายวันเนี่ยก็สามารถแอดมาได้เลยครับก็ @over168 นะครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ